สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ หัวข้อคลิปในวันนี้การมาเยือนของทูตสวรรค์ คุณจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะหัวข้อคลิปนี้ แต่ในวันนี้แม่หมอเป็นสื่อกลาง ระหว่างพวกคุณกับทูตสวรรค์นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและแม่หมอก็คิดดูแล้วว่า ก่อนจะทำคลิปนี้นะจะต้องมีแอนตี้จะต้องมี แรงต้านอะไรสำหรับความเชื่อของอีกหลายๆคนเลยที่พยายามจะบอกให้แม่หมอเชื่อในแบบที่เขาอยากให้เชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะแต่แม่หมอก็จะต่อสู้กับแรงต้านนั้นเพื่อส่งสารให้กับเจ้าของคลิปนะคะการมาเยือนของทูตสวรรค์มาดูซิว่าการมาเยือนในครั้งนี้ท่านอยากที่จะบอกอะไรท่านส่งสัญญาณอะไรให้กับคุณนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะในการอ่านคำทำนาย ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานของคุณหนึ่งใบจากไพ่สำรับนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอหนึ่งใบ ขอดูพลังงานของคุณ พลังงานของคุณได้ Master of the Sea 44 ถ้า Master of the Sea ก็พระแม่คงคาได้นะพระแม่คงคาได้ พระแม่แห่งน้ำ พลังงานของคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆเป็นคนที่ยิ้มสวยยิ้มน่ารักเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการยิ้มสังเกตไหม รอยยิ้มของคุณเหมือนสร้างพลังงานดีๆให้คนรอบข้าง ไม่ว่า คุณจะเป็นคนหน้าตาแบบไหนคุณจะเป็นผิวสีอะไรคุณจะอยู่ในเพศสภาพไหนก็ตาม รอยยิ้มของคุณมีเสน่ห์รอยยิ้มของคุณสร้างพลังงานดีๆคนที่อยู่รอบข้างรอบตัวของคุณ เขาจะเย็นลงเมื่อเห็นคุณยิ้ม คุณยิ้มด้วย แววตาที่มีแต่ความจริงใจ พลังงานของคุณล้นเปี่ยมในเรื่องของ ความเป็นแม่ที่มอบความรู้สึกดีๆให้กับคนรอบข้างรอบตัว คุณรู้ว่าตัวเอง ยังมีความสามารถอีกเยอะมากมายและคุณก็พยายามที่จะบอกคนนู้นคนนี้ว่า คุณพวกเขาเหล่านั้นมีความสามารถนะคุณพยายามที่จะให้กำลังใจคุณเกิดมาเป็นคนที่เป็นผู้ให้ให้ความรู้สึก ให้ความรู้สึกดีๆให้ความปรารถนาดีให้กับคนอื่นๆนี่คือพลังงานของคุณ พลังงานของคนที่ใจดี พลังงานของคนที่มีเมตตาสูงมากๆพลังงานของคนที่ สามารถหล่อเลี้ยง สามารถที่จะหล่อเลี้ยงคนรอบข้างคนรอบตัวด้วย vibration โดดเด่นแบบนั้นเลยนะคะแล้วมาดูว่าทูตสวรรค์อยากที่จะสื่อสารอะไรกับคุณ การมาเยือนของทูตสวรรค์ อาจจะไม่ได้มาบ่อยๆหรือเปล่าไม่บอกก็ไม่แน่ใจนะ แต่สิ่งที่แม่หมอเชื่อนะในความเชื่อของแม่หมอที่พูดมาตลอดในการทำช่องก็คือเรามีทีมของเราอยู่แล้ว ทีมที่คอย support ในด้านจิตวิญญาณของเราคอยประคบประหงมเขาเรียกว่าแม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่สมัยเราเกิดเลยก็ว่าได้เราก็จะมีแบบนั้นแหละไปตลอดไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตอายุเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เราก็จะมีทีมเราจะมี เบื้องบนที่คอยปกปักคอยดูแลเราอยู่เมื่อเราลงมา ในโลกมนุษย์ใบนี้นะคะแต่เขาก็ปกป้องดูแลเราจากเหตุความจำเป็นที่เหนือสิ่งที่มันจำเป็นน่ะคือนอกเหนือจากสิ่งที่เราจะต้องเจอเขาก็ไม่ให้เจอหรอกนะไม่ได้อยู่ในพันธสัญญาไม่ได้อยู่ใน soul plan เขาก็จะไม่ให้เจอ เขาจะไม่ได้ให้เจอคืนนั้นคือทีมที่คอย protect คอยปกป้องคุณแต่ทูตสวรรค์ที่ท่านมาเยือนท่านอาจจะเป็น บรรพบุรุษของคุณท่านอาจจะเป็นคนที่ หรือพลังงานที่คุณเคยไปอยู่ในภพภูมิของเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นประมาณนี้ มาดูการมาเยือนของท่านกันนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้อีกรอบหนึ่ง5ถ้วย9ถ้วย8ไม้เท้า ราชาถือเหรียญ5ถ้วย9ถ้วย8ไม้เท้าราชาถือเหรียญ ใต้สำรับเป็นอัศวินถือดาบ ทูตสวรรค์ ผู้มีปัญญา เพื่อนำพาให้คุณออกจากความเศร้า ทูตสวรรค์มาสื่อสารโดยตรง ให้คุณออกจากความเศร้าเดี๋ยวนี้ อาจจะไม่ใช่เป็นคำสั่งนะ แต่ท่านเห็นว่า คุณอยู่กับความเศร้านานเกินไป บางคนอาจจะฉันเศร้าอะไรมันไม่ใช่เป็นความเศร้าที่เป็นความทุกข์ทรมานแต่มันเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจของคุณเป็นปมในอดีตที่คุณอาจจะมองไม่เห็น อาจจะคุ้นชินกับปมนี้ มาตลอดจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวคุณแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เหตุปัจจัยที่เนื้อชิ้นนี้จะต้องอยู่ในร่างกายของคุณ คือเปรียบเทียบ มันไม่ใช่เหตุปัจจัยที่ปมในครั้งนี้จะต้องอยู่ในจิตใจของคุณ ท่านเล็งเห็นแล้วว่าจะต้องเคลียร์แล้วนะ จริงๆการมาเยือนเนี่ย เขาก็น่าจะมาเยือนท่านก็น่าจะมาเยือนที่โดยปกติ แต่ในครั้งนี้ท่านอยากจะสื่อสารเพราะไพ่แปดไม้เท้าอ่ะแน่นอนว่าท่านอยากจะสื่อสาร ให้คุณเห็นถึงคุณค่าของตัวเอง คุณต้องมีความสุข คุณต้องมีไวบเรชันดีๆ คุณถึงจะเห็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่คุณมี ในตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมองไม่เห็นเท่าที่ควร แต่สิ่งที่คุณเห็นจะมากกว่านี้นะ คุณอาจจะเห็นบ้างแล้วล่ะ ในตอนนี้ แต่มันก็บ๊อบบ๊อบแบมแบมเหลือเกิน ท่านอยากจะให้คุณขัดเลน ในการมองเห็นความล้ำค่าสิ่งที่มีค่าในตัวของคุณ ท่านอยากที่จะสื่อสารในเรื่องนี้เป็นสำคัญ เป็นการสื่อสารจริงๆ เป็นการสื่อสาร แม่หมอว่าพลังงานของเดือนนี้เป็นพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ ประตูอันศักดิ์สิทธิ์ถูกเปิดออกจริงๆ ราชินีถือถ้วยกับใบนี้เป็นพลังงานเดียวกันนะคะ เป็นพลังงานเดียวกัน พระแม่แห่งน้ำ ทูตสวรรค์องค์นี้นะ เกี่ยวพันกันกับน้ำ เกี่ยวพันกันกับความรู้สึกอะคำว่าทูตสวรรค์น่ะ ถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ คุณจะรู้ว่าท่านคือใคร แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณจะรู้ ท่านมีพลังงานแห่งความเมตตาสูงมากๆอะ พลังงานของความเป็นพระแม่สูงมากๆ เรื่องนี้ความรู้ในด้านศาสนาคริสต์แม่หมอน้อยมากจริงๆ แต่ทูตสวรรค์องค์เนี้ย ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณ เป็นเหมือนแม่ เป็นเหมือนแม่ แต่ถ้าไม่ใช่ศาสนาคริสต์นะคำว่าทูตสวรรค์ก็ท่านก็อยู่ในวิมานนั่นแหละนะ ท่านอยู่ในวิมาน ท่านอยู่ในที่มิติที่สูง บางคนจะเรียกอะไรอ่ะ ถ้าศาสนาฮินดู ถ้านะแล้วแต่ศาสนาของพวกคุณ พวกแต่ละศาสนาพวกเราก็จะมีเทพเนี่ย เขาเรียกเทพหรือทูตสวรรค์อะไรแบบนี้แหละ อยู่ในทุกศาสนา แต่จะเรียกแตกต่างกันออกไป แต่ที่แม่หมอพูด แม่หมอบอกเนี่ย แม่หมอพยายามที่จะให้คุณเข้าใจในแบบของคุณ เข้าใจในแบบของคุณ ว่าท่านมีเมตตา ท่านเป็นน้ำ ท่านเป็นหยิน ท่านเป็นแม่ผู้ให้ความอุดมสมบูรณ์ ผู้ให้ความสุข และอีกอย่างหนึ่งนะ น้ำเป็นส่วนหนึ่งที่เยอะที่สุดเลยนะ ของมนุษย์ในร่างกายมนุษย์เนี่ย 70 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ เป็นน้ำทั้งหมด แล้วก็โลกมนุษย์ใบนี้ก็น้ำเยอะ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกัน ประมาณนั้นเลย ถ้าแม่หมอไม่เป๊ะก็ประมาณนั้นแหละ ดังนั้นในวันนี้ สิ่งที่ท่านมาสื่อสารกับคุณเนี่ย ท่านค่อนข้างมีอิทธิพลกับโลกใบนี้ พอสมควร ค่อนข้างมาก และท่านอยากที่จะบอกและอยากที่จะสื่อสารกับคุณ ในเรื่องของการที่คุณจะต้องเอาความรู้สึกของคุณขึ้นมาจากโคลนตมให้ได้ ถ้าคำว่าโคลนเนี่ยก็ยังมีน้ำผสมกับดินถูกไหม ท่านเห็นว่าคุณกำลังเอาดินกับน้ำมาผสมกัน คุณต้องแยก คุณต้องแยกดินส่วนดินน้ำส่วนน้ำ แม่หมอเปรียบเทียบเท่าที่แม่หมอจะรับสายสัญญาณนั้นได้นะ คุณต้องแยกออก แยกให้ออกอย่าผสม ดังนั้นอารมณ์และความรู้สึกกับความคิด จิตใจ ส่วนที่เป็นข้างในต้องแยกให้ออก พอเราแยกออกมาแล้วอะคุณจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นอะ ท่านอยากจะสื่อสารว่าคุณต้องแยกให้ออกอะ ความอ่อนแอกับความเข้มแข็ง เราจะเอาความอ่อนแอกับความเข้มแข็งมาผสมกัน มันจะไม่ชัดเจน คุณต้องรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณต้องรู้ว่าสิ่งไหนที่คุณต้องการ พวกเราทุกคนต้องการความเข้มแข็ง ดังนั้นอย่าใส่ความอ่อนแอลงไปในความเข้มแข็ง อย่ามัวพะวักพะวงกับความอ่อนแอนั้น เอาตัวเองออกมาจากความอ่อนแอให้ได้ เพราะไม่มีอะไรที่จะพาคุณออกมาได้ด้วยตัวของคุณเอง ถึงเวลาแล้วนะ ถึงเวลาที่คุณจะได้ สานต่อความสามารถของตัวเอง สานต่อสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นทักษะเป็น skill ที่คุณมีทั้งหมด ถึงเวลาแล้วจริงๆล่ะนะ ราชาถือไม้เท้า ถึงเวลาของความเข้มแข็ง ที่คุณอาจจะปล่อยปละละเลยหรือปล่อยมือความเข้มแข็งมานานเกินไป ทูตสวรรค์ของคุณท่านอยากจะให้คุณเข้มแข็งมากขึ้น ทูตสวรรค์ของคุณเป็นพลังงานที่มีความอ่อนโยนมากๆ มีความใจดี มีความมีเมตตาสูงมากๆ เหนือประมาณ พลังงานนั้น เหนือประมาณจริงๆ แต่ท่านไม่ใช่คนอ่อนแอ ท่านไม่ใช่พลังงานอ่อนแอ การใจดีมีเมตตาไม่จำเป็นจะต้องทำให้ตัวเองอ่อนแอ ท่านอยากจะให้คุณก้าวข้ามเรื่องตรงนี้ให้ได้ คุณมีเมตตาจิต สูง แต่คุณเข้มแข็งด้วยตัวของคุณเองได้ คุณต้องแยกระหว่างดินกับน้ำ keyword ในวันนี้ ดินคือความเข้มแข็งหนักแน่นมั่นคง น้ำคือความอ่อนโยน คุณมี passion แล้ว masculine ในตัวคุณมี ธาตุไฟของคุณคือ passion แต่ส่วนที่คุณกำลังผสมปนเปอยู่ก็คือธาตุดินกับธาตุน้ำ ดังนั้นสิ่งที่ท่านอยากจะมาบอกกับคุณเนี่ยถึงเวลาแล้วล่ะออกจากพันธนาการไอ้ส่วนที่มันเป็นโคนน่ะนะออกมาให้ชัดเจนกับตัวเองว่าฉันมีเมตตาฉันอ่อนโยนฉันมีเมตตามันคือความจริงใจมันคือข้างในของคุณมันไม่มีอะไรพรากความจริงใจของคุณกับคนรอบข้างกับโลกใบนี้ได้ความจริงใจในตัวคุณก็ยังอยู่ในความจริงใจความเข้มแข็งก็คงยังอยู่เช่นกัน ความจริงใจของคุณมันก็ยังคงเป็นความจริงใจมันก็เป็นเนื้อแท้ของคุณนั่นแหละความใจดีมีเมตตาของคุณมันก็ยังคงเป็นความใจดีมีเมตตา ความหนักแน่นความเข้มแข็งก็ยังคงเป็นความเข้มแข็งคุณมีธาตุน้ำดินน้ำลมไฟ The Magician เนี่ยคือคนที่ครบ คุณเห็นไหม เหรียญดาบถ้วยแล้วก็คทาดินน้ำลมไฟในตัวคุณมีครบ จงแยกออกมาเหมือนคนที่เข้าใจสัดส่วนของการใช้ชีวิต ทำในแต่ละส่วนของธาตุ ในตัวของคุณน่ะ ให้มันเด่นชัดให้มันชัดเจนแล้วก็ให้มัน เขาเรียกว่ามีปริมาตรที่เท่าเท่ากัน อย่า ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งมันมากหรือมันน้อยเกินไป เหมือนนักวิทยาศาสตร์ จะต้องผสมสูตรที่มันลงตัวที่สุดเพื่อชีวิตของคุณ คุณจะต้องผสมสูตรที่ลงตัวที่สุดในชีวิตของคุณไม่ใช่ชีวิตของคนอื่น นี่คือส่วนที่ทูตสวรรค์ของคุณต้องการสื่อสารกับคุณ การที่ท่านมาเยือนท่านเห็นบางอย่างในตัวของคุณ ท่านเห็นว่าคุณสามารถที่จะเป็น คนที่จะ สื่อสาร เป็นนักสื่อสารได้ในอนาคต ไม่ว่าคุณจะทำสายอาชีพอะไรคุณมีวาจาเป็นทรัพย์ คุณมีการสื่อสารเป็นเอก และคุณจะนำพาผู้คนให้เขา ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นจากการสื่อสารของคุณ นะคะแล้วมาดู ไพ่สำรับเดิมนะ Oracle นะคะอีก3ใบนะคะ เปิดประสาทสัมผัส เปิดสัญชาตญาณเปิด ทุกอย่างเลยนะเพื่อจะสัมผัสความสุข เพื่อที่จะสัมผัสกับสิ่งที่วิเศษที่สุด เหมือนท่านเห็นว่าคุณมีของดีอ่ะ ท่านเห็นว่าคุณมีบางอย่างที่มันทรงพลังมากๆอ่ะสิ่งที่มันทรงพลังของคุณ มันสามารถเปิดเผยได้มากกว่านี้ ดังนั้นออกจากสิ่งที่ยังไม่ใช่ตัวตนของคุณ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ สิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ในตอนนี้ สิ่งที่คุณรู้สึกอยู่ในตอนนี้ ยังไม่หมดหรอก หมายถึงว่าคุณอาจจะรู้สึกฉันเข้มแข็งนะ ฉันแข็งแกร่งนะ ฉันเป็นอย่างเงี้ย ฉันประมาณนี้แหละ ฉันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วไม่ใช่ มันมากกว่านี้อ่ะ พลังในตัวคุณมันมากกว่านี้ ความสามารถของคุณมากกว่านี้ skill ทักษะความสามารถของคุณที่คุณคิดแบบว่า คุณคิดว่ามันโอเคแล้วอ่ะ จริงๆแล้วมันยังไม่โอเค มันมีมากกว่านี้ ให้คุณสัมผัสมันให้ถึง ให้คุณเปิดใจยอมรับศักยภาพและ skill ทักษะในตัวคุณที่คุณมีอ่ะ สัมผัสมันเข้าไปให้ลึกขึ้น ลึกขึ้น คุณจะเห็นมัน power เยอะมากๆ คุณจะเห็นว่าคุณทรงพลังมากๆ พุ่งสู่ความสำเร็จ พุ่งสู่การมีชีวิตชีวา พุ่งไปสู่ประสบการณ์ความสำเร็จ คุณไม่ได้ อ่อนแอ คุณไม่จำเป็นต้องอ่อนแอ คุณไม่จำเป็นต้องพ่ายแพ้ความรู้สึกในส่วนที่เป็นความอ่อนแอของตัวเองไม่ใช่เลย มันแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น คุณเป็นดั่งนักรบ คุณเป็น อัศวิน คุณเป็นผู้กล้า จะเรียกอะไรก็ได้ แต่คุณเป็นเช่นนั้น และเจ้าของคลิปรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นแบบนั้น ถึงแม้ในโลกมนุษย์ใบนี้นะ ปัจจุบันไม่ได้มีศึกมีสงครามอะไร แต่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นดั่งผู้กล้า รู้สึกว่าตัวเองจะต้องต่อสู้กับบททดสอบในชีวิตอยู่เสมอๆ พ่ายแพ้บ้าง ชนะบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณหยุดที่จะสู้กับการใช้ชีวิต นั่นคือความเก่งของคุณ นั่นคือศักยภาพของคุณ นั่นคือส่วนที่ทูตสวรรค์ต้องการที่จะปลุกศักยภาพของคุณ ในวันนี้ ให้ลุกขึ้นมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง คุณเป็นดังอัศวินที่ลงมาอยู่ภาคพื้นสนาม ทำมันให้ดีที่สุด คุณอาจจะปฏิญาณตัวเองไว้แล้วว่าฉันจะลงมาเพื่อประโยชน์อันสูงสุด ของจิตวิญญาณของคุณ ประโยชน์อันสูงสุดของจิตวิญญาณต่างๆ ณ ตอนนี้คุณยังต้องทำมันต่อไป ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไปพร้อมกับดูแลรักษา ตัวเอง คุณมีเสื้อเกราะ คุณต้องใส่ คุณรู้ว่าอะไรคือเสื้อเกราะป้องกัน ตัวคุณบนโลกมนุษย์ใบนี้ ที่แม่หมออาจจะ เอ่ยไปในทุกคลิป ศีลธรรมอันดีงามคือเสื้อเกราะ สิ่งที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนรวมถึงตัวเองเดือดร้อนคือเสื้อเกราะ ความเข้มแข็งก็คือเสื้อเกราะ ดังนั้นคุณจะต้องสวมใส่เสื้อเกราะของคุณ เพื่อที่จะไปต่อ ออกจาก เขาเรียกว่าความรู้สึกนะใบแรกเลยคือ5ถ้วยเนี่ยออกจากความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นความเสียใจไม่ว่าจะเป็นอดีตของคุณใดๆก็ตามออกจากสิ่งนั้นแล้วเริ่มต้นรู้ตัวเองให้ได้ ท่านเหมือนท่านมาปลุกให้คุณตื่นล่ะนะท่านมาปลุกให้คุณตื่น แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็คือ คุณเท่านั้นที่จะเป็นผู้บรรยายชีวิตของตัวคุณ คุณ ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณเป็นคนที่จารึก วิถีชีวิตของคุณนะ ลงในประวัติศาสตร์จิตวิญญาณของคุณ ในภพชาตินี้ คุณเท่านั้นที่จะจารึกคุณเท่านั้นเป็นผู้เล่นคุณเท่านั้นเป็นผู้เดินเกมคุณเท่านั้นเป็นผู้เขียนคุณเท่านั้นเป็นผู้กำกับตัวของคุณ นั่นคือสิ่งที่ทูตสวรรค์ของคุณอยากจะบอก อยากจะเป็นอะไรล่ะ อยากจะเป็นอะไร คุณอยากจะเป็นอะไรคุณหลงไหลเรื่องไหนคุณมี passion กับเรื่องไหนก็ไปสู่เรื่องนั้นซะ ทำมันให้ดีที่สุด อย่ารังเกียจ passion ของตัวเองอย่ารังเกียจความหลงไหลของตัวเองถ้ามันสร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณและสังคมรอบข้างรวมถึงโลกมนุษย์ใบนี้ทำมันเถอะ จงทำมันด้วยความหลงไหลจงทำมันด้วย เรียกได้ว่า passion น่ะ และคุณจะทำมันได้สำเร็จแล้วสิ่งที่คุณพกลงมาด้วยเนี่ย มันมีคุณค่ากับคุณก็ขอให้คุณหยิบยกมันขึ้นมากระเทาะออกมาเรื่อยๆ คุณมีสิ่งที่คุณพกลงมาด้วยกับจิตวิญญาณของคุณอะไรจะพกมาได้เรามาแค่ตัวเปล่า สิ่งที่เราจะพกมาได้คือความรู้ ความรู้ในระดับลึกลงไปถึงจิตวิญญาณ ผ่านประสบการณ์การเวียนว่ายตายเกิดในทุกภพชาติ คุณมีองค์ความรู้ติดตัวมากับจิตวิญญาณของคุณนั่นคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดดังนั้นเอาออกมาใช้อย่าปฏิเสธอาวุธชิ้นนั้นอย่าปฏิเสธ passion ของตัวเองอย่าปฏิเสธแรงบันดาลใจของตัวเอง เพราะถ้าคุณปฏิเสธสิ่งนั้นเท่ากับคุณปฏิเสธตัวของคุณเอง คุณปฏิเสธความเก่งความฉลาดความสามารถของตัวเองไม่ได้ เพราะมันจะรู้สึกอึดอัด ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดแบบนี้แสดงว่าคุณกำลังปฏิเสธความสามารถหรือศักยภาพของคุณที่มีอยู่ข้างในที่คุณพกมาด้วยดังนั้นทูตสวรรค์ของคุณท่านให้คุณเอาออกมางัดออกมาให้หมด งัดออกมาเรื่อยๆ มันอาจจะไม่มีวันหมดโลกมนุษย์ใบนี้อาจจะใช้องค์ความรู้ของคุณไม่มีวันหมดเพราะมันเยอะเหลือเกิน ทำมันให้เต็มที่ ถึงมันจะไม่หมดก็เอาออกมาใช้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะใช้ได้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณและผู้อื่น นี่คือสารจากทูตสวรรค์ที่ท่านอยากจะบอกกับคุณนะคะ วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่า คุณจะสนุกกับคลิปของแม่หมอนะ เพราะช่วงนี้ออกแนวแฟนตาซีเยอะมากๆ คือพลังงานในเดือนนี้แม่หมอก็รู้สึกมีความสุขนะ รู้สึกดี แต่อาจจะค่อนข้างที่จะ ซีเรียสสำหรับบางคนหรือเปล่าแม่หมอไม่แน่ใจนะ แต่เชื่อได้เถอะว่าคุณไม่ซีเรียสหรอกคุณจะได้พลัง เจ้าของคลิปนี่แบบโหได้พลังกลับไปเยอะมาก เหมือนคุณต้องการคำตอบอะเหมือนคุณต้องการรู้ว่าตอนนี้ชีวิตฉันเป็นแบบไหนอะไรยังไง ก็ขอให้คลิปของแม่หมอเป็นส่วนหนึ่งในการให้คำตอบกับคุณ พวกเราคือเพื่อนกัน เติบโตไปด้วยกันกับช่องแม่หมอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ